สวัสดีค่ะตามที่ได้รายงานไปก่อนหน้านี้นะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสุทิดาจะปฏิบัติพระราชกรณียกิจนอกพระราชวังดุสิตนะคะหลังจากที่ทั้งสองพระองค์เนี่ยได้ทรงงานอยู่ในพระราชวังดุสิตในช่วงของโควิดมาเป็นเวลากว่า1เดือนนะคะโดยเฉพาะสมเด็จพระราชินีนี่นะคะเราไม่ได้เห็นพระองค์ท่านมากว่า1เดือนนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เราได้เห็นพระองค์ท่านนะคะทรงเดินออกกำลังกายนะคะที่ลานพระราชวังดุสิตนะคะมาสักการะพระบรมราชานุสรณ์ของรัชกาลที่5ด้วยนะคะแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยก็เกิดกระแสข่าวลือต่างๆมากมายนะคะแต่ว่าคราวนี้นะคะก็มีหมายกำหนดการออกมาแล้วนะคะว่าในวันที่15กุมภาพันธ์นี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะจะเสด็จไปที่สถานทูตออสเตรเลียนะคะเพื่อทรงร่วมงานนะคะฉายสารคดีเฉลิมพระเกียรตินะคะ His Majesty the King มหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว in Australia นะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ ในหลวงนะคะทรงเคยศึกษาอยู่ในออสเตรเลียนานถึง6ปีนะคะทรงศึกษาทั้งที่ King's School นะคะเสร็จแล้วก็ทรงเข้าเรียนต่อที่วิทยาลัยการทหาร Duntroon ซึ่งเป็นวิทยาลัยการทหารที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะที่อยู่ที่แคนเบอร์ราของออสเตรเลียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสถานทูตออสเตรเลียเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกียรตินะคะแก่ประเทศนะคะซึ่งนะมีกษัตริย์ของประเทศไทยพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยนะคะได้ทรงจบการศึกษาจากออสเตรเลียนะคะก็จึงมีงานนี้ขึ้นนะคะประกอบกับว่าเป็นงานวันชาติของออสเตรเลียที่เลื่อนมาตั้งแต่ 26 มกราคมด้วยนะคะก็มาจัดในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะคะซึ่งทำเนียบรัฐบาลได้มีการแจ้งกำหนดการนี้ออกมาเพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและ อาจารย์น้องนะคะนราพรภริยาและรัฐมนตรีบางท่านนะคะจะต้องไป เข้าเฝ้านะคะในงานนี้ด้วยนะคะซึ่งก็จะมีการที่ทำเนียบรัฐบาลจะมีการเตรียมนะคะมีการสวอปก่อนที่จะมีการเข้าเฝ้าเพื่อตรวจเรื่องของโควิดด้วยนะคะดังนั้นนะคะการออกมาปฏิบัติพระราชกรณียกิจนอกพระราชวังดุสิตในครั้งนี้นะคะก็น่าที่จะสยบข่าวลือต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระบรมราชินีได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะว่านี่ก็เป็นในรอบกว่า1เดือนนะคะที่ประสงค์นิกรนะคะไม่ได้เห็นพระองค์ท่านนะคะจึงทำให้เกิดข่าวลือต่างๆนะคะแม้ว่าก่อนหน้านั้นนะคะวันตรุษจีน12กุมภาพันธ์นะคะในหลวงและพระราชินีนะคะจะทรง มีพระราชกรณียกิจในการทำพิธีวันตรุษจีนนะคะในการถวายสักการะป้ายบรรพบุรุษนะแล้วก็ทรงเผากระดาษเงินกระดาษทองซึ่งเป็นประเพณีซึ่งทรงปฏิบัติทุกปีนะคะในช่วงของตรุษจีนก็ตามนะแต่ว่าอันนี้นะคะก็ปฏิบัติในพระราชวังดุสิตนะคะแต่ว่าการเสด็จออกมา15กุมภาพันธ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติภารกิจนอกพระราชวังดุสิตค่ะเพราะฉะนั้นเราติดตามพระราชภารกิจของพระองค์กันต่อไปนะคะเพราะมี รายงานว่าจะทรงเสด็จลงพื้นที่นะคะเยี่ยมพี่น้องประชาชนประสงค์นิกรของพระองค์ในต่างจังหวัดนะคะโดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคอีสานซึ่งอยู่ระหว่างการวางแผนค่ะ